สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราอยู่กันหน่วยที่หนึ่งครับผม เจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสองหนึ่งห้า ซี ครับผมวันนี้ รับหน้าที่ครับ ขุดดินขึ้นดำครับผมเนาะนี่ฮะ วันนี้อาจารย์กรุงครับขุดดินขึ้นดำครับ เพราะว่าจะจบแล้วนะใกล้แล้วครับ ทีมงานพวกเราก็เก็บงานนะครับนี่ฮะให้ดู บรรยากาศของเรา อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดินสีดำครับเนาะมันเลยดูไม่สวยงามเท่าไหร่ครับ เนี่ย หน้างานพวกเราครับที่แต่งคันแต่ง slope เรียบร้อยเนาะ แต่งคันแต่ง slope เรียบร้อยแล้วครับทั้งสองฝั่งครับ เหลือแต่เก็บตรงนี้ครับเอาให้จบครับเนี่ย เก็บงานตรงนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานตระกูลซึมครับทีมงานลำปลายมาศครับทีมงานรถดำมืออาชีพ รถดำสวยๆสอตระกูลซึมครับ ที่มาร่วมทีมกับพวกเรา ที่มาทำงานร่วมกับพวกเราครับผม เจ้า ฮีโน่คันนี้ แรงสุดๆครับนะ แรงเหลือๆโอ้ รถสวยๆครับอยู่กับทีมงานพวกเราครับผม โอ้โหน่ากลัวครับ นี่จะมาดูเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ขุดดินขึ้นดำครับวันนี้ แต่ทางด้านนู้นก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเราเนาะ อืม พวกเราก็อยู่กันหลายคันแล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าซานี่หนึ่งสามห้า ซี ครับ แต่ข้างบนนู้นก็จะเป็นเจ้าแคท สามหนึ่งสอง ดี ของเราครับอยู่ด้านนู้นครับเคลียริ่งครับดึงดินครับเอาให้ ทำความสะดวกครับหรือว่าอำนวยความสะดวกให้ กับรถดำครับได้เทสะดวกเทสบายครับเทง่ายเทคล่องครับเนาะ นี่ฮะ บรรยากาศพวกเราก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นสันแข็งกันเลยเนาะ เป็นถนนเป็นที่กั้นแนวของบ่อครับตรงนี้ เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับใกล้แล้วครับวันนี้วันนี้จบครับผม กับการทำงานของพวกเราวันนี้อาจารย์แบงค์ครับ ควบคุมเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ขุดดินขึ้นดำครับเรียกว่าขุดทางเนาะ เคลียร์ทางแล้วฮะ เคลียร์ทางเคลียร์ บ่อละ เรื่องของการแต่งคันแต่งสโลปก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ เจ้าสานี่ครับ จะให้ขึ้นมาแต่งสโลปครับแต่งคันครับผม เนี่ยบรรยากาศของพวกเราครับที่อยู่ข้างในบ่อเนาะ ที่อยู่ด้านล่างครับ บรรยากาศการทำงาน ของเจ้าซานี่ครับ ทางด้านนี้ครับเป็นทีมงานสธนากรครับ อันนี้น่าจะเป็นของพี่เลิศครับพี่เลิศ อ่าคนอยู่ฝั่งนี้ฮะ อ่าเราอยู่คนละฝั่งกันครับทางด้านนู้นก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานลำปลายมาศครับทีมงานอ่าตระกูลซึมครับทางด้านนู้นเนาะ ทางลำปลายมาศครับแต่ว่าทางด้านเราก็อยู่จะเป็นทีมงานของกระสังกันครับเนาะ ของกระสังก็ของ ฝั่งเมืองครับเนาะ อาจารย์เลิศนี่ เป็นคนอำเภอเมืองครับผมเนาะรถดำอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับแล้วก็อาจารย์จงเป็นอ่าทีมงานกระสังครับก็เรียกว่า เราอยู่ด้วยกันกับฝั่งนู้นเนาะมีหลายอำเภอเหลือเกินเนาะมีทั้งลำปลายมาศมีทั้ง ขออภัยครับอำเภอเมืองแล้วก็ อำเภอกระสังครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับตรงนี้ วันนี้ จบแน่นอน วันนี้ต้องจบครับ อาจารย์แบงค์ของเราครับต้องจบครับนี่ฮะให้ดูหน้างานพวกเราก็จะประมาณนี้ฮะ หน้างานของการทำงานหน้างานของ อ่าบ่อนี้ครับ นี่ฮะ เราน่าจะขุดเกินซิด้วยซ้ำครับขุดเรื่องของดินน่าจะเกิน ดินน่าจะ คันนี้เป็นของอาจารย์จงครับอ่า ดำสวยๆของอาจารย์จง ก็จะยากนิดนะครับเรื่องของการถอยเข้าครับเพราะว่าสถานที่เริ่มแคบแล้วเนาะ จะลำบากหน่อยครับ ขุดเลยทิ้งเลยก็มานี่ เจาะทิ้งเลยเจาะทิ้งเลย เฮ้ยเนาะ เปิดทางเลยเปิดทางเลยเปิดทางเลยเออเจาะทิ้งเลย เออ ทำทางเดินมาครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดทางจะติดท้องครับ ต้องเปิดทางเดินมาก่อน วันนี้จะเก็บงานก็จะวุ่นวายนะครับนะเขาต้องมาควบคุมกันนะครับดูแลกันครับว่าจะเอายังไง จบยังไงถึงจะได้สวยครับ ต้องระวังครับผม หน้างานแบบนี้ก็ต้องระวังครับอันตรายครับผมเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับทำงาน มา เราจะเคลียร์อย่างนี้แหละพอพอขึ้นได้ไหม ระวังเด้อรูมันยุบแล้วแล้วก็เคลียร์ทิ้งไปให้เสมอไงนะ คือไล่อย่างเงี้ยไปให้เสมอแต่ระวังด้วยเว้ย ช่วยปลอดภัยอะไร <laughs> อ่าครับเคลียร์งานแล้วให้อาจารย์ตะครับ เคลียร์งานแล้ว เคลียร์ริ่งครับ เพื่อความสวยงามครับผม คันเล็กก็ถือว่า อ่าสามารถที่จะยืนได้สามารถที่จะ อ่าขึ้นได้ครับเนาะถ้าคันใหญ่เนี่ยก็จะลำบากนะอ๋อคันนี้น้ำหนักอยู่สิบกว่าตันครับสิบสามตันครับคันนี้ แต่ก็ต้องระวังครับถึงจะสิบสามตันเนี่ยก็ต้อง ระวังเหมือนกันนะฮะ อ่าอ่าอ่าเจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับ อ่าต้องระวังครับลูกพี่อ่า ครับจะให้เคลียร์ริ่งครับ เคลียร์กองดินแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานครับเนาะ ไม่มีอะไรมากครับเราก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับให้ดูหน้างานของพวกเราครับกับการขุดลอกอ่า เรียกว่าขุดลอกหนองของบ้านหนองบัว หนองบัวครับตำบลหนองบัวตำบล ห้วยหนองกระทิงครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ